สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า เอาใหม่ <laughs> สาวหนิงสิพามาซุปมะเขือไปจังหันเนาะค่ะเนาะ ไปวัด แล้วก็ใส่โปรตีนเจไปด้วย เพราะว่าวัดนี้เพิ่นบ่ฉันพวกหมูหมากาไก่ พวกหมู พวกไก่ พวกอิหยังเนาะค่ะ เพิ่นฉันตั้งแต่ไข่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้มาทำการซุปมะเขือ มะเขือนี้ก็ได้ต้มไว้เรียบร้อย ทุกอย่างหั่นไว้เรียบร้อย เท่าแต่ซุปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ตำค่อยๆ เด้อจ้ะ เขือต้มมันจะมีน้ำ เดี๋ยวมันจะเหลียกเข้าตา เขืออ่อนดีๆ พี่น้อง นี่ล่ะ เช้ามาก็เฮ็ดของไปจังหัน เพราะว่ามื้อนี้หนิงสิเฮ็ดอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหนิงต้องออกไปข้างนอกไปธุระ ปกติก็สิเฮ็ด ปกติเฮ็ดห้าอย่างจ้ะ แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ มีซุปมะเขือ ซุปหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ อันใดที่บ่มีเนื้อหั่นล่ะจ้ะ มีผัดผักจั่งซี้ แต่มื้อนี้เฮ็ดอย่างเดียว ฝากไป ให้เพิ่นเอาไปให้ ถ้าเฮากินเองเฮาก็ใส่ปูใส่ปลาใส่หยังก็ได้เด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่เฮามัก อันนี้เฮ็ดไปเพิ่นบ่ฉันของคาวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นฉันแต่ว่าง่ายๆ คือมังสวิรัตินั่นล่ะจ้ะ และอีกอย่างเพิ่นก็เป็นวัดป่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็คือบ่ได้ฉันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบิณฑบาตเพิ่นก็บิณได้แต่ข้าว ถ้าฝนตกคือจั่งซี้สองสามมื้อนี่บ่ได้ไปบิณฑบาต ก็ต้องนึ่งข้าวเอง ก็หนิงนี่ล่ะเป็นคนเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ก็อีกหมู่ผู้หนึ่ง เพิ่นซอยกันเฮ็ดสองคน แต่ว่ามื้อนี้หนิงสิออกไปโรงพยาบาลจ้ะ ไปโรงพยาบาลก่อน ไปธุระ ปกติก็สิเฮ็ดซอยกัน ใส่โปรตีนเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดกินปูกินปลาก็ใส่ปลาได้เด้อจ้ะเด้อ ซุปแบบบ้านๆ เฮา กล้องข่อยสั่นบ่พี่น้อง อันนี้ได้ซุปมะเขือ ต้มมะเขือเปื่อยๆ ตำแฮงบ่ได้เด้อพี่น้อง มันสิกระเด็นเข้าตา ปรุงรสก่อน รสก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ใส่ชูรสนิดนึงพอ น้ำปลาก็บ่ได้ใส่ ใส่ซอสซีอิ๊วขาว ซอสเอา เพื่อแต่ให้มันนัวเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็ใส่ปลา ปลาทู ปลานิล ปลาหยังก็ได้ ต้มใส่กันเนาะจ้ะเนาะ ซุป อันนี้ แทนเนื้อปลาก็คือโปรตีนเอา โปรตีน มื้อนี้หนิงต้องเฮ็ดอย่างเดียวให้เพิ่นพอ ซิมก่อนพี่น้อง ได้ละ กล้องก็สั่นเด้อนี่ โต๊ะบ่ดีเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย ไปจังหันเอาไปถวายพระนำกันเด้อพี่น้อง ฝนก็ตกแตงแซะแตงแซะอยู่ 3-4 มื้อละ พายุเข้าไปไสก็บ่ได้ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักหอมเข้าไปเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเหี่ย ล้นครกพี่น้อง ล้นครก สีสันก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาอยากใส่ปลา น้ำนัวมันใส่หยังก็ได้ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาก็บ่ทันลงตอนลงลีหลายเด้อพี่น้อง แต่ปลาตัวน้อยๆ มันทันได้ลงอีกอยู่ เดี๋ยวมันสิลงอีกดอก รอบสองสิพาไปเบิ่งปลาค่อ ถ้ามันลงอีก ตอนนี้ปลามันยังตัวน้อย เสร็จเรียบร้อย ซุปมะเขือ ก็จะใส่ถุงไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า จิ๊บ สีสัน เต็มครกคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าพระวัดนี่เพิ่นมีอยู่ 10 รูปเนาะค่ะเนาะ มีอยู่ 10 รูป สังกะรีอีกรูปหนึ่ง <laughs> เฮ็ดหลายๆ มื้อละห้าอย่าง ปกติต้องได้ห้าอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้สาวหนิงสิเฮ็ดให้เพิ่นแค่อย่างเดียว แล้วก็อีกที่เหลือก็ให้อีกคนหนึ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหนิงจะออกไปข้างนอก จะไปโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ หมอนัด หมอนัดก็เลยต้องไปโรงพยาบาล อึ๊บ มัดก่อน เสร็จแล้วพี่น้องจ้า เรียบร้อย พร้อมที่จะไปถวายข้าวจังหันเช้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เดี๋ยวสาวหนิงสิเตรียมของออกไปข้างนอกแล้วจ้ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าว่าสาวหนิงสิพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ไปวัดกันเลยเฮา